โปรแกรมจิต ปาฏิหาริย์คำขอบคุณ ยิ่งขอบคุณมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดึงดูดสิ่งดีเข้ามามากขึ้นเท่านั้น ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน คุณจะพูดตามในใจ หรือออกเสียงก็ได้ รู้สึกถึงคำพูดทุกคำที่คุณได้พูดตาม รู้สึกทรงพลังทุกครั้งที่พูด ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ขอบคุณสำหรับหัวใจของฉัน ที่ยืนหยัดและอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา หัวใจของฉันแข็งแรงและเต้นถูกจังหวะ เพราะมีหัวใจนี้ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่อย่างร่ำรวยและมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณดวงตาของฉัน ที่ทำให้ฉันมองเห็นโอกาส มองเห็นสิ่งรอบตัวอย่างชัดเจน เพราะมีดวงตานี้ ฉันจึงเห็นแต่สิ่งดีในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจมูกและปอดของฉัน ทำให้ฉันได้รับอากาศที่สดชื่นและบริสุทธิ์ทุกวัน ขอบคุณทุกลมหายใจที่ฉันมีชีวิตอยู่ เพราะมีลมหายใจ ฉันจึงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในทุกวันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปากของฉันมีเสน่ห์และเป็นที่รัก เพราะมีปากนี้ทำให้ฉันหาเงินได้เป็นหมื่นล้าน เพราะมีปากนี้ ฉันจึงเป็นคนสำคัญและเป็นที่รัก ฉันเจรจาต่อรองเก่ง ฉันขายดีและขายเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลิ้นที่รับรสชาติอย่างยอดเยี่ยมให้กับฉัน ขอบคุณฟันที่บดเคี้ยวอาหารอย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผิวหน้าและผิวกายของฉัน อายุอ่อนเยาว์ เด้งเด็กและสุขภาพดี เพราะสุขภาพดีนี้ทำให้ฉันเปล่งประกายทุกวัน ฉันดูดีมีเสน่ห์และสง่างาม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหูของฉัน ที่ทำให้ฉันได้รับโอกาสดีๆ และได้ยินอย่างชัดเจน เพราะมีหูนี้ทำให้ฉันได้ยินทุกอย่างอย่างมีความสุข ขอบคุณหูที่อยู่เคียงข้างฉัน และได้รับฟังเสียงที่มีคุณภาพและชัดเจนที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณผมของฉัน ดกดำ สวยงาม เพราะมีผมนี้ที่สวยงาม ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์ และเป็นที่รัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองของฉัน ที่ทำงานอย่างสมดุลและสมบูรณ์แบบ เพราะมีสมองนี้ ฉันจึงมีศักยภาพเงินล้าน ฉันมีการตัดสินใจแม่นยำ และมีความจำที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนิวรอนในสมองของฉัน เป็นนิวรอนของความร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณไตของฉันที่ทำงานอย่างสมดุลและแข็งแรงทรงพลังที่สุด เพราะมีไตนี้ ฉันจึงมีอายุยืนและแข็งแรง เพราะมีไตนี้ ฉันจึงกรองของเสียออกจากร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณปอดของฉันที่รับอากาศอันบริสุทธิ์ ขอบคุณปอดที่แข็งแรงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีลมหายใจที่สดชื่น และบริสุทธิ์ ขอบคุณหลอดลมและลิ้นปี่ของฉัน ทำงานได้อย่างสอดคล้องในร่างกาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระเพาะอาหารที่ย่อยอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะกระเพาะอาหารของฉันเต็มไปด้วยความรัก ระบบย่อยอาหารของฉันจึงทำงานได้ดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบเผาผลาญในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ระบบเผาผลาญของฉันราวกับคนอายุสิบแปด ทรงพลังที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ที่ทำงานอย่างสมดุลและสมบูรณ์แบบ ลำไส้ของฉันบิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันมีระบบขับถ่ายที่สมดุลและเป็นปกติ ฉันรู้สึกดีที่มีระบบย่อยและทำงานเป็นอย่างดี ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจปล่อยวางความเครียด ความกังวลและความกลัวออกไป จากอวัยวะภายในของฉัน ฉันให้ความรักเข้ามาแทนที่ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันปล่อยวางและเต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณอวัยวะภายใน ที่ทำงานด้วยความรัก สมดุล และสมบูรณ์แบบ เพราะทุกอย่างทำงานสมดุล ฉันจึงมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืนยาว และสดชื่นในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตับของฉันที่ทรงพลังและแข็งแรงที่สุด ตับของฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันให้อภัยกับทุกสิ่งที่มีผลกระทบต่อตับของฉัน เพราะมีตับนี้ ฉันจึงมีอายุยืนยาว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณม้ามของฉัน และถุงน้ำดีที่ทำงานสอดคล้องกับตับของฉัน ระบบอวัยวะภายในสมบูรณ์แบบ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบขับถ่ายที่เป็นเลิศในร่างกายของฉัน ฉันไว้วางใจในทุกสิ่ง ฉันผ่อนคลายและเบาสบายที่สุดในร่างกาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลอดเลือดของฉัน ที่ส่งเลือดไปเลี้ยงในร่างกายอย่างยอดเยี่ยม เลือดของฉันมีค่าสมดุลปกติ ระบบไขมันของฉันอยู่ในสมดุลปกติ น้ำตาลของฉันอยู่ในระบบสมดุลปกติ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความรัก ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ทุกอย่างให้อภัยและปล่อยวางที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉัน ที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกาย อย่างราบรื่นและสบายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ความดันในร่างกายของฉันเป็นปกติ ไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายของฉันเป็นปกติ ทุกอย่างมีวัดค่าเป็นปกติ ทุกอย่างสมดุลและสมบูรณ์แบบ ฉันวางใจในสุขภาพที่แข็งแรง ฉันสมควรแล้วที่จะมีอายุยืนยาวและปลอดภัย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและทรงพลังที่สุด ฉันหุ่นดีและ smart และรูปร่างดีที่สุด ฉันรักและยอมรับทุกส่วนของร่างกายด้วยความรัก มวลกล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงและเป็นปกติ ทุกอวัยวะเต็มไปด้วยความรักและดำเนินไปด้วยดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเซลล์ประสาทในร่างกายของฉัน เชื่อมต่อกันด้วยความรักและความสามารถที่สมดุล ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้นส่วนในร่างกายที่แข็งแรงอย่างที่สุด เพราะกระดูกของฉันแข็งแรง ฉันจึงเดินเหินได้สะดวก ฉันวิ่งอย่างรวดเร็ว ฉันเดินอย่างมั่นคง ขอบคุณทุกเส้นเอ็นในร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างราบรื่นและเป็นปกติ ขณะนี้ความรักกำลังเยียวยาทุกส่วนในร่างกายฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสมดุลในร่างกายนี้ ที่ทำให้ฉันมีความสุขและเป็นปกติในทุกวัน ฉันสมควรแล้วที่จะมีอายุยืนยาวและแข็งแรงที่สุด ฉันรักและยอมรับความรักเข้ามาในร่างกาย ทุกอนูเซลล์เต็มไปด้วยความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเต็มใจปลดปล่อยความโกรธ ความเกลียด และความกังวลออกไป ขณะนี้ฉันมองเห็นสิ่งนี้ไหลออกจากร่างกายของฉัน ไหลออกไป ปล่อยให้มันออกไป และฉันเริ่มที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ความแข็งแรง ความทรงพลัง ไหลเข้ามาสู่ร่างกายของฉัน ความทรงพลังนี้ซึมซับไปทั่วร่างกายของฉัน ทุกอนูเซลล์เต็มไปด้วยความรักและผ่อนคลายที่สุด ทุกอนูเซลล์ของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์แบบ ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ทุกสิ่งทุกอย่างมีเพียงการเรียนรู้และให้อภัย เพราะฉันเรียนรู้ ฉันจึงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ความรักกำลังเยียวยาร่างกายของฉัน ฉันปล่อยวางอย่างที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อใจตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ฉันมีในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เงิน รถ และทุกอุปกรณ์ที่ฉันมี เพราะมีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ฉันจึงมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม และมีความสุข ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกๆอย่าง เพราะมีสรรพสิ่งนี้ ฉันจึงเพียงพอและอุดมสมบูรณ์ ฉันพอใจทุกความสุขที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือที่สุด ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟือ ฉันอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมา และรักและใส่ใจฉันอย่างดี เพราะมีพ่อแม่นี้ ฉันจึงเป็นเด็กดี และเติบโตเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวย เพราะมีพ่อแม่คอยสั่งสอน ฉันจึงเป็นคนดีและมีความสุข เพราะมีพ่อแม่เป็นเสาหลักในชีวิต ฉันจึงมีเข็มทิศชีวิตทุกวัน ฉันรู้ว่าฉันมีพ่อแม่ที่รักเป็นรักอันบริสุทธิ์สำหรับฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อแม่ทำให้กับฉัน ขอบคุณเงิน อาหารดีๆ และการสนับสนุนจากพ่อแม่ ขอบคุณที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินก้อนใหญ่เข้ามาในบัญชีฉันทุกวัน เพราะฉันดำเนินธุรกิจด้วยความรักและซื่อสัตย์ ฉันสมควรแล้วที่จะร่ำรวย ฉันสมควรแล้วที่จะเจอลูกค้าในฝัน ที่เป็นคนดี มีเงิน และรับผิดชอบ ธุรกิจการงานของฉันเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่เข้าในบัญชีทุกวัน เพราะฉันซื่อสัตย์และคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ขอบคุณความสามารถในการหาเงินของฉัน ทำให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดจนวันนี้ และเลือกไปต่อด้านดีเสมอ เพราะความคิดเชิงบวกทำให้ฉันมีวันนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณการสนับสนุนจากเพื่อน ทีมงาน และคนรอบตัวฉัน เพราะฉันมีกัลยาณมิตรที่ดี ฉันจึงมีความสุขและไว้วางใจ ขอบคุณคนดีๆที่อยู่รอบตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉันทุกคน ที่เกื้อกูล สนับสนุนฉัน ให้เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกท่าน มีสุขภาพดี อายุยืนยาวและแข็งแรงที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันรู้สึกยินดีและขอบคุณที่ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการ จักรวาลสนับสนุนและเข้าข้างฉันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ฉันเคยได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงินทุกบาทที่อยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ไหลเข้ามาพลัน ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณคนรักที่ซื่อสัตย์และรักฉันอย่างสุดหัวใจ คนรักของฉันรักฉันที่สุด คนรักของฉันสนับสนุนในสิ่งที่ฉันรัก คนรักของฉันอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนรักของฉันใจดีและเมตตาที่สุด คนรักของฉันรักฉันที่สุด ฉันมีคนรักที่เอาใจ ใส่ใจ และพูดกับฉันด้วยความรักและเมตตาที่สุด คนรักพร้อมเคียงข้างฉันตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ฉันรู้สึกถึงพลังงานแห่งรักในตัวฉัน ฉันช่างโชคดีที่มีรักแท้ในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความโชคดีและโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ทุกวัน ทุกเวลา ฉันรักโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด เมื่อฉันขอบคุณ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณสำหรับปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟืออยู่แล้ว ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความโชคดีและโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตฉันทุกวันทุกเวลา ฉันรักโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด เมื่อฉันขอบคุณ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณสำหรับปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟืออยู่แล้ว ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความโชคดีและโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตฉันทุกวันทุกเวลา ฉันรักโชคดีที่สุด ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด เมื่อฉันขอบคุณ สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีๆเข้ามาแล้ว ขอบคุณสำหรับปาฏิหาริย์แห่งคำขอบคุณ ฉันมีทุกอย่างเหลือเฟืออยู่แล้ว ฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ขอบคุณ ขอบคุณ